สวัสดีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่มิยูแฟมิลี่นะคะ ช่องของแม่มิยูก็จะเป็นชีวิตบ้านนอกชนบทของประเทศญี่ปุ่นนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะว่า ความเป็นมายังไงถึงได้มาอยู่บ้านนอกขนาดนี้นะคะ ก็อยากจะเล่าให้ฟังแต่มันยาวมากเลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะจริงตั้งใจจะเล่าให้ทั้งหมดแต่ว่าเราก็ตัดเอามาช่วงหนึ่งที่เราจำได้และเราอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ก็มาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ เกือบ 3 ปีแล้วค่ะ รู้ไหมว่ามีแฟนคนญี่ปุ่นนะคะ บ้านนอกขนาดนี้ไม่รู้มาก่อนนะคะ แต่ว่าตอนที่มาญี่ปุ่นครั้งแรกนะคะ พอเราเห็นค่ะ เรารู้สึกว่าเราชอบที่นี่มาก ตอนนั้นไม่เคยคิดว่าจะได้มาอยู่นะคะ เพราะว่าสามีก็ทำงานอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ พอถึงเรามีลูกมาก็อยากจะให้ลูกให้มิยูนะคะ ได้มาเรียนที่นี่ได้เรียนภาษาญี่ปุ่นได้เรียนดีๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ค่าเรียนก็ไม่ค่อยแพงเลยพากันมาอยู่ที่นี่นะคะ พอมาอยู่ที่นี่ก็มีความสุขและอบอุ่นใจมาก เพราะว่าเราสามารถปลูกผักปลูกผลไม้ทุกชนิดที่เราอยากกินค่ะ ตอนที่มาอยู่ที่นี่ใหม่ๆ หรือว่าโพสต์ถึงบ้านของสามีนะคะ ก็โดนคนทางบ้านนะคะ ดูถูกว่าได้สามีญี่ปุ่นนะคะ ได้สามีต่างชาติทันที โอ้โห ได้สามีจนนะคะ บ้านนอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอ้ จะเลี้ยงได้เหรอ โอ้ คิดว่ารวยนะคะ เพราะว่าอยู่ที่เมืองไทยนะคะ สามีก็เหมือนคนญี่ปุ่นนะ เวลาเขาอยู่ที่เมืองไทย เขาจะมีคนขับรถ มีที่พักอย่างดีหรูหรานะคะ เดือนหนึ่ง 7-8 หมื่นบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมาอยู่ที่นี่ เราต้องขับรถเอง ต้องอยู่บ้านเอง ต้องทำเองหมดนะคะ ชีวิตมันแตกต่างกัน แต่ว่าเอาจริงนะคะ บอกเลยว่า ชอบบรรยากาศที่บ้านของพ่อแม่ของสามีมากๆ เพราะว่าด้วยที่ว่าเราเป็นเด็กบ้านนอกเนาะ เราก็อยากจะแบบอยู่แบบเนี้ย รู้สึกว่าเราเป็นตัวเรานะคะ มันไม่ลำบาก มันไม่อึดอัดใจ มันโคตรสบายใจนะคะทุกคน อันนี้พูดจากใจจริงเลยค่ะ แล้วคำดูถูกที่คนอื่นว่าให้นะคะ มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆ เพราะว่ามันจะช่วยผลักดันให้เราแบบว่าพัฒนาตัวเองนะคะ ให้มันดีขึ้น วันนี้นะคะ ก็ได้นะคะ มาอยู่ที่นี่ก็เกือบ 3 ปีนะคะ ตอนนี้นะคะ สามีก็ซื้อบ้านให้นะคะ ซื้อที่ดินให้ ปลูกผักเต็มที่เลยค่ะ ไม่สบายมาก อันนี้ก็ไม่ได้ใช้ที่ดินของพ่อแม่สามีนะคะ ให้สามีซื้อให้ต่างหากเลยค่ะ เพราะว่าไม่อยากจะแบบว่าให้คนอื่นว่าให้มาอยู่ เพราะว่าเป็นที่บ้านที่สามีอะไรเงี้ย ของพ่อแม่อะไรไม่นะคะ ก็และเราก็อยากจะให้สามีเป็นคนที่ มีความรับผิดชอบคนหนึ่งที่ สร้างให้เราได้ไหมนะคะ ก็สร้างบ้านซื้อที่ดินนะคะ ถามว่าที่ดินที่นี่แพงไหมนะคะ ที่ดินที่เราซื้อเป็นที่ดินของคนข้างบ้านเนาะ ไร่กว่าๆเราก็ซื้อประมาณ 500,000 เยนนะคะ เขาบอกว่าเอาแค่นี้ก็พอนะคะ ไม่เอาเยอะนะคะ เพราะว่ามันถูก เพราะมันเป็นบ้านนอกนะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวทุกคนจะแบบ โอ๊ย ทำไมถูกจังนะคะ มันเป็นบ้านนอกนะคะ แต่ว่า บ้านนอกที่ที่ดินที่เราซื้อมันเป็น ที่สวนนะคะ มันทำบ้านไม่ได้นะคะ ถ้าไม่มีครอบครัวที่นี่นะคะ ที่สวนที่นานะคะ ไม่สามารถปลูกบ้านได้ และถ้าเราจะปลูกต้องมีความจำเป็น อย่างเช่นเรามีพ่อแม่อยู่ข้างๆ และ 1 ปีค่ะ เขาจะอนุญาตแค่ 2 ครั้งนะคะ และ ได้หรือไม่ได้ก็ยังไม่แน่ใจต้องรออะไรเงี้ย แต่ว่าเราโชคดีตรงที่ว่าพ่อแม่สามีนะคะ เขาอยู่ตรงนี้ เราก็เลยสามารถทำบ้านตรงที่ที่เป็นที่สวนได้นะคะ แล้วก็ แต่ว่าเขาก็ไม่ใช่ว่าให้เราทั้งหมดนะคะ ให้ทำบ้านเฉพาะประมาณนี้ประมาณนี้ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องไปดูแบบบ้านนะคะ ดูความกว้างของบ้าน ดูราคานะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นความกว้างของบ้านเราเท่านี้นะคะ กรมที่ดินเขาก็จะมาวัด ให้ทำบ้านแค่ตรงนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็รายละเอียดถ้าใครอยากรู้ครั้งหน้านะคะ จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าความเป็นมาของที่ดินผืนนี้เป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะคะ รอบๆบ้านนะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นรวมถึง ในสวนผักที่เราปลูกที่เรามีดอกไม้ต้นไม้ เราตกแต่งเองนะคะ พร้อมกับ รอบล้อมด้วยแม่น้ำภูเขานะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีคาโมะหรือว่าเป็ดน้ำ ที่มาจากธรรมชาตินะคะ รวมถึงนกเอยกาเอยเขียดเอยนะคะ มันแบบดีมากๆ ช่วงนี้เราก็ทำนานะคะทำนาแล้วก็รีบ หว่านเมล็ดพันธุ์นะคะทำสวนต่างๆ ปลูกผักนะคะ เชื่อว่าถ้าเพื่อนๆนะคะ ติดตามช่องแม่มิยูแฟมิลี่ไว้นะคะ ก็จะมีโอกาสได้เห็นบ่อยๆ แล้วก็จะมาเล่าเรื่องราวของ ที่ญี่ปุ่นนะคะ การกินอยู่ชีวิตที่นี่เป็นยังไงนะคะ ก็รวมถึงภาพบรรยากาศของตัวเองรอบๆบ้านด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจและกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วก็ ที่ตรงนี้นะคะเป็นคนจัดสวนเองนะคะ แล้วก็ส่วนไถดินเอยนู่นนี่นั่นนะคะ คุณปู่คุณย่าก็มาคอยช่วยนะคะ บางทีก็ทำเองไม่ไหวนะคะ แต่สวนดอกไม้ของเราเราก็ต้องดูแลเองนะคะ แต่สวนที่เป็นสวนผักนะคะ คุณปู่ก็มาช่วยค่ะ แล้วก็แนะนำเพราะเราไม่มีความรู้นะคะ การทำสวน แล้วก็เอาคำดูถูกของ คนทางบ้านเรานะคะ หรือเพื่อนที่ชอบดูถูกว่าเราได้สามีจนสามี ยังไงอะบ้านนอกนะคะ อยากจะบอกเลยว่าเขาบ้านนอก แต่เขาพร้อมที่จะดูแลเราสองคนแม่ลูกนะคะ ไม่ให้ลำบาก ถึงแม้ว่าเขาไม่ใช่คนที่ร่ำรวยอะไรเยอะแยะนะคะ แต่เราสองคนก็ไม่ลำบาก คนอื่นเขากินยังไงเราก็ได้กินอย่างนั้น ใส่อะไรเราก็ได้ค่ะ แต่ว่าชีวิตของเรานะคะ ครอบครัวของเราเป็นครอบครัวที่เรียบง่ายนะคะ ไม่หวือหวาอลังการ เพราะว่าเราอยู่แบบนี้ค่ะ แบบเป็นตัวเรานะคะ เราชอบปลูกผักนะคะ เราชอบทำอาหารกินเองนะคะ เราชอบอยู่ด้วยกันค่ะ เราชอบซื้อของถูกนะคะ เราชอบของที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ เราชอบดูแลกัน แคร์กัน แล้วก็ห่วงใยกันนะคะ เราได้กินข้าวด้วยกันทุกมื้อค่ะ เพราะว่าสามีเราก็ทำงานตรงยังไงอะกลับบ้านมาก็ตรงเวลาเลิกงานก็กลับมากินข้าวที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนเช้าก็ได้กินข้าวเช้าด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราได้มองหน้ากันได้พูดคุยกันทุกวันนะคะ ก็ขอบคุณคำดูถูกแล้วก็คำนินทาเหล่านั้นนะคะ ที่ช่วยเป็นคำอวยพรที่ดีนะคะ ให้เราและครอบครัวนะคะมีความมั่นคงมากขึ้น เพราะอะไรนะคะคำดูถูกจากคนอื่นนะคะ มันทำให้เรายังไงอะโตขึ้นและก็สามารถก้าวผ่านคำที่แย่ๆนะคะ ที่แบบว่าเราไม่เก็บมันมาใส่ใจ แล้วก็เราเก็บคำนั้นมาเพื่อดันตัวเองขึ้นมาให้มีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ว่าไม่ได้ไปแข่งขันหรือว่าทำให้ดีขึ้นเพราะคนนั้นนะคะ แต่เป็นทำเพราะให้ครอบครัวของเรามีความสุขนะคะ อย่างอยู่ที่นี่นะคะ ก็เริ่มปลูกผักนะคะ ปีนี้ก็เป็นปีที่2นะคะ ปีนี้ก็ปลูกผักขายเหมือนเดิมค่ะ ก็ผักไทยก็ขายเป็นเซตให้เพื่อนๆคนไทยในประเทศญี่ปุ่นนะคะ รวมถึงผักญี่ปุ่นนะคะ เราก็ได้ทำการติดต่อทางซูเปอร์มาร์เก็ตญี่ปุ่น แล้วก็ที่ญี่ปุ่นนะคะ ที่เราอยู่นะคะ ใกล้ๆบ้าน ก็ทำแบบว่าเรามีผักอะไรก็ไปขายค่ะ มันเป็นจุดตรงผักเกษตรกรหรือว่าชาวบ้านทำนะคะ เราก็เราต้องแบ่งให้เขาประมาณ 20% นะคะ ที่เหลือเราก็เก็บได้ แล้วก็เขาบอกว่าผักไม่ต้องสวยแต่ขอให้สดใหม่นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นผักออร์แกนิกยิ่งดีนะคะ เพราะทุกคนก็ชอบนะคะ อย่างเช่นช่วงนี้ค่ะ ถ้าเราได้มีผักอะไรเราก็แค่ใส่ถุงนะคะ แล้วก็ไปวางขาย แล้วก็เราก็ได้ตังค์ตรงนั้นมา แล้วก็อยู่กันแบบว่าสบายๆนะคะ หากใครที่เจอคำนินทาหรือว่าคำดูถูกนะคะ ก็ไม่ต้องไปเอามาใส่ใจ แต่เราเก็บเอาคำพูดนั้นมาเป็นแรงผลักดันให้เราเดินต่อไปและพัฒนาให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ อาจจะมีบรรยากาศในสวนหรือว่าความรู้ต่างๆนะคะ ที่จะเอามาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้รู้นะคะ กับ แม่มิยูแฟมิลี่นะคะ และฝากช่องลูกสาวด้วยนะคะ มิยูแฟมิลี่นะคะ ส่วนช่องของแม่ก็จะมี Arisa in Japan นะคะ ช่องสัตว์ก็จะมี World TV Cute Animal นะคะ และช่องนี้เลยค่ะ แม่มิยูแฟมิลี่นะคะ ก็จะเกี่ยวกับชีวิตประจำวันเรื่องราวของในญี่ปุ่นที่เราได้พบเจอรวมถึงข้อคิดต่างๆธรรมชาติปลูกผักทำสวนเป็นหลักนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นวิวธรรมชาติ แล้วก็ทำสวนปลูกผักปลูกผลไม้ วิธีดูแลสวนอะไรเงี้ยค่ะ ก็มือใหม่นะคะกำลังหัดปลูกก็รอติดตามชมด้วยนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ พบกันใหม่นะคะ